คุณเฉิงครับวันนี้ยังไงก็ต้องฉีดอินซูลินนะครับ
ฮะไม่เอาอะว่าไม่ฉีดมันคืออะไรอะฮะ
อย่างนี้เดี๋ยวหมออธิบายสั้นๆนะครับอินซูลินมันคือฮอร์โมนที่ผลิตจากตับอ่อนเพื่อดึงน้ำตาลจากเลือดเข้าไปในเซลล์นะครับเพื่อเป็นพลังงานทำให้เรามีแรงทำงานอย่างเงี้ยนะครับยังงงๆเนาะง่ายๆก็คืออินซูลินเนี่ยเหมือนรถบรรทุกน้ำตาลกลูโคสนะครับไปแจกจ่ายตามเซลล์ต่างๆซึ่งปกติแล้วอินซูลินจะหลั่งทั้งวันนะครับแต่มันจะหลั่งมากขึ้นเมื่อเรากินข้าวเข้าไปนะครับ
อืมแล้วทำไมอ้วต้องฉีดด้วยล่ะ
คือคนไข้เบาหวานที่เป็นมานานๆนะครับหรือคนไข้เบาหวานที่กินยามาหลายๆตัวแล้วยังคุมน้ำตาลไม่ได้เนี่ยมักจะขาดฮอร์โมนตัวนี้เพราะตับอ่อนทำงานได้ไม่ดีคุณเฉิงเนี่ยเป็นเบาหวานมา 20 ปีแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ทานยากินอยู่ 4 ตัวแล้วน้ำตาลยังคุมไม่ดีเลยนะครับแปลว่าตับอ่อนมันทำงานไม่ดีแล้วนะครับร่วมกับมีอาการทั้งหลายที่เล่าให้หมอฟังครับปัสสาวะกลางคืนหิวน้ำบ่อยน้ำหนักลดนะครับคราวนี้พอฉีดยาอินซูลินเนี่ยอาการพวกนี้ก็จะหายไปแล้วก็น้ำตาลก็จะคุมได้ดีขึ้นนะครับ
อืมแล้วอย่างนั้นอ้วจะต้องฉีดตัวไหนบ้าง
เดี๋ยวหมอดูก่อนนะครับ หมอว่าเอาง่ายๆดีไหมครับหมอจะเลือกอินซูลินที่ฉีดวันละครั้งเองคุมน้ำตาลได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยเอาแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ
ไออินซูลินอะไรเนี่ยนะ อ้วไม่รู้จักหรอกแต่ว่า หมอช่วยอธิบายให้อ้วฟังหน่อยสิ
ได้เลยครับเดี๋ยวหมอจะอธิบายการฉีดอินซูลินแต่ละประเภทอย่างละเอียดเลยนะครับ
อ่า
อินซูลินเป็นสารประกอบโปรตีนที่ถูกย่อยได้ด้วยน้ำย่อยในกระเพาะอาหารนะครับดังนั้นจึงไม่สามารถผลิตอินซูลินเป็นยาเม็ดรับประทานได้แต่ต้องฉีดใต้ผิวหนังนะครับโดยอินซูลินเป็นการรักษาที่ได้ผลดีในเบาหวานประเภทที่ 2 ที่เป็นมานานๆมากๆนะครับจนตับอ่อนทำงานได้ไม่ดีก็จะมีอาการของน้ำตาลสูงเช่นปัสสาวะบ่อยน้ำหนักลดหิวน้ำบ่อยนะครับซึ่งเมื่อฉีดอินซูลินแล้วอาการพวกนี้ก็จะดีขึ้นอย่างรวดเร็วครับ อินซูลินก็แบ่งเป็น 5 ประเภทใหญ่ๆตามช่วงเวลาการออกฤทธิ์นะครับโดยระยะเวลาในการฉีดก็จะแตกต่างกัน โดยประเภทที่ 1 คืออินซูลินชนิดออกฤทธิ์เร็วนะครับต้องฉีดก่อนอาหาร 15 นาทีหรือฉีดหลังอาหารก็ได้นะครับแต่ว่าต้องไม่เกิน 15 นาที อินซูลินชนิดที่ 2 คืออินซูลินชนิดออกฤทธิ์สั้นนะครับ ยาตัวนี้ต้องฉีดก่อนอาหาร 30 นาทีเท่านั้นนะครับ ชนิดที่ 3 คืออินซูลินที่ออกฤทธิ์ปานกลางนะครับตัวนี้ก็ต้องฉีดตามที่แพทย์กำหนดเท่านั้นครับอินซูลินชนิดที่ 4 คืออินซูลินชนิดออกฤทธิ์ยาวซึ่งส่วนใหญ่แพทย์จะสั่งให้ฉีดวันละ1ครั้งไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนก่อนนอนนะครับและชนิดสุดท้ายคืออินซูลินชนิดผสมนะครับก็จะแบ่งเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆคือชนิดผสมที่มีส่วนประกอบของอินซูลินออกฤทธิ์สั้นนะครับตัวนี้ต้องฉีดก่อนอาหาร 30 นาที และชนิดผสมที่มีส่วนประกอบของอินซูลินออกฤทธิ์เร็วนะครับตัวนี้ต้องฉีดก่อนอาหาร 15 นาทีนะครับ โดยแพทย์จะจ่ายอินซูลินให้เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละรายนะครับ โดยผู้ป่วยต้องฉีดอินซูลินตามที่แพทย์กำหนดไว้นะครับ เช่น ถ้าแพทย์สั่งอินซูลินชนิดออกฤทธิ์สั้นนะครับ ผู้ป่วยต้องฉีดก่อนอาหาร 30 นาที การฉีดที่ล่าช้านะครับ เช่น ฉีดยาไปแล้วชนิดออกฤทธิ์สั้นนะครับ แล้วก็ไม่ทานอาหาร หรือไปเดินทางนะครับ เกิดการจราจรติดขัดเนี่ย อาจจะทำให้เกิดภาวะน้ำตาลต่ำได้นะครับ การฉีดอินซูลินที่ไม่สัมพันธ์กับมื้ออาหารนะครับ หรือฉีดยาผิดเวลาเนี่ย อาจจะทำให้เกิดภาวะน้ำตาลต่ำหรือสูงก็ได้นะครับ ตำแหน่งการฉีดอินซูลินก็สำคัญนะครับ โดยการฉีดอินซูลินในตำแหน่งที่เหมาะสมจะทำให้ยาออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นครับ ตำแหน่งที่เหมาะสมก็คือบริเวณหน้าท้อง ต้นแขน ต้นขา หรือบริเวณสะโพกนะครับ โดยตำแหน่งที่ดีที่สุดคือบริเวณหน้าท้องนะครับ ต้องฉีดห่างจากสะดือประมาณ 3 เซนติเมตรนะครับ หรือคิดง่ายๆก็คือบริเวณห่างจากสะดือประมาณ 2 ข้อนิ้วมือนะครับ ไปด้านข้าง เพื่อป้องกันการฉีดลงลึกไปบริเวณกล้ามเนื้อ ซึ่งทำให้เกิดเลือดออกได้นะครับ โดยการฉีดเนี่ยควรจะฉีด ย้ายที่ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ควรฉีดบริเวณเดียวกันซ้ำๆ เพราะจะทำให้เกิดไขมันนะฮะใต้ผิวหนังทำให้เป็นไตแข็ง แล้วก็เวลาเป็นไตแข็งนะครับ ฉีดยาแล้วยาก็จะไม่ดูดซึมทำให้เกิดน้ำตาลสูงได้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังอีกอันคือการฉีดอินซูลินบริเวณต้นแขนต้นขาแล้วไปออกกำลังกายนะครับ ซึ่งการฉีดอินซูลินบริเวณกล้ามเนื้อที่ใช้ออกกำลังกาย จะทำให้อินซูลินออกฤทธิ์เร็วนะครับ ดูดซึมอย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำให้เกิดน้ำตาลต่ำได้ครับ พูดถึงการเก็บอินซูลินนะครับ อินซูลินที่ยังไม่ได้เปิดใช้งานให้เก็บในตู้เย็นนะครับ สามารถ เก็บในช่องปกติ โดยไม่ให้เก็บในช่องแช่แข็ง ช่องแช่ผัก หรือบริเวณฝาตู้เย็นนะครับ โดยถ้าเก็บอย่างถูกต้องเนี่ยสามารถใช้ได้จนถึงวันหมดอายุที่ระบุไว้ข้างกล่องได้เลยครับสำหรับอินซูลินที่เปิดใช้งานแล้วนะครับ มีอายุประมาณ 1 เดือน ก็ให้เก็บไว้ในอุณหภูมิที่น้อยกว่าประมาณ 30 องศานะครับ ไม่ให้เก็บไว้ในรถที่ร้อนๆ อากาศอบอ้าวนะครับ แล้วก็ไม่ให้เก็บในที่ที่แสงแดดส่องถึงนะครับ จะทำให้อินซูลินหมดอายุก่อน 1 เดือนครับ
เออเดี๋ยวอ้วขอถามอะไรอีกอย่างหนึ่งนะ
ครับ
แล้วผลข้างเคียงเนี่ยมีไหมไม่ใช่ว่าอ้วหายจากเบาหวานแล้วไปเป็นโรคไตหรือโรคอะไรต่างๆแทนนะ
เดี๋ยวหมออธิบายอย่างละเอียดนะครับหนึ่งก็คือผลข้างเคียงของอินซูลินก็จะมีเรื่องน้ำตาลต่ำนะครับ เช่นอาจจะฉีดยาเยอะเกินไป หรือว่าทานอาหารน้อยเกินไป
อืม
หรือฉีดยาแล้วก็ออกกำลังกายมากเกินไปนะครับ แต่เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าหมอจะปรับยาอย่างเหมาะสมตามอาหารที่รับประทานนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงของน้ำตาลต่ำนะครับ แล้วก็เรื่องไตเนี่ยยิ่งไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าอินซูลินเป็นการรักษาที่เหมาะสม รักษาที่ดีที่สุดในคนไข้ไตวายนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องไตวาย
อืม
แต่ถ้าเกิดไม่รักษาแล้วน้ำตาลสูงมากๆเนี่ยอาจจะเกิดไตวายนะครับในอนาคต
อ๋อ โอเคอัวเข้าใจละ
ครับ
หมอจัดเลยแล้วกันอัวฉีดอินซูลินก็ได้
ได้เลยครับ อีกอันนึงนะครับสำหรับเรื่องการฉีดอินซูลินมันจะมีรายละเอียดพอสมควรนะครับถ้าคุณเฉิงต้องการทบทวนอีกครั้งสามารถไปชมวิดีโอการฉีดอินซูลินของสมาคมเบาหวานแห่งประเทศไทยได้เลยนะครับตามลิงก์ที่โชว์นี้เลยครับ
อ๋อ อ่าโอเค